คอมเมนต์เวียดนามหลังชาติไทยเตรียมส่งชุดใหญ่แข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกม 2023 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะแอดมินเพจกล่าวว่าล่าสุดทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยยืนยันกับสื่อของไทยแล้วว่าจะนำทัพชุดแกร่งลุยศึกซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาพวกเขากล่าวว่าไม่อยากสูญเสียเหรียญทองในกีฬาซีเกมส์จึงไม่ส่งทีมชุด 2 เข้าร่วมการแข่งขันดังนั้นในปีนี้ยังคงเป็นปีที่นักกีฬาไทยยุ่งมากเนื่องจากต้องเข้าร่วมการแข่งขันหลายรายการได้แก่ VNL ซีเกมส์โอลิมปิกรอบคัดเลือก AVC Championship โดยทั่วไปแล้วนักกีฬาไทยจะพร้อมเสมอสำหรับการแข่งขันเนื่องจากได้รับความสนใจและการดูแลที่ดีมากจากสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามเกี่ยวกับเรื่องนี้ความคิดเห็นนี้บอกว่าแล้วมีปีไหนที่ไทยไม่ส่งทีมชุดแกร่งมาบ้างฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นต่อมาแล้วมีปีไหนบ้างที่พวกเขาไม่ได้เหรียญทองความคิดเห็นนี้บอกว่าสู้ๆนะไทยแลนด์ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าส่งทีม U15 มาลงแข่งขันก็เพียงพอที่จะสังหารเวียดนามแล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าพวกเราจะต้านทานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ยังไงพวกเขาไปเล่นในระดับโลกแล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันความคิดเห็นนี้บอกว่าทีมไทยเอาแค่ทีมชุด 2 เข้าร่วมการแข่งขันก็สามารถเป็นแชมป์วอลเลย์บอลหญิงได้แล้วทำไมพวกเขาจึงต้องเอาชุดที่แข็งแกร่งที่สุดมาด้วยมีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่าถือว่าเสี่ยงมากตอนที่เวียดนามเจอกับทีมไทยชุดหนึ่งเวียดนามยังสามารถเอาชนะมาได้1เซตทีมชุด1กับทีมชุด2ยังคงห่างไกลกันมากความคิดเห็นนี้บอกว่าเนื่องจากเงินสนับสนุนของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลยังมีไม่มากนักดังนั้นพวกเขาคงต้องการคว้าแชมป์เพื่อเงินโบนัสความคิดเห็นต่อมาบอกว่าระดับของไทยไปถึงระดับโลกแล้วแม้แต่ผู้เล่นทีมชุด2ก็ยังเหนือกว่าอาเซียนความคิดเห็นนี้บอกว่าดังนั้นวอลเลย์บอลซีเกมปีนี้ได้อย่างมากก็แค่เหรียญเงินเท่านั้นความคิดเห็นนี้บอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยอดเยี่ยมมากในทุกๆฤดูกาลดูเมื่อไหร่ก็สุดยอดจริงๆความคิดเห็นต่อมายังไงก็ได้แชมป์ไม่ว่าพวกเขาจะส่งทีมอะไรมาพร้อมกับตอบแอดมินเพจว่าระดับของทีมชุด1กับทีมชุด2แตกต่างกันมากเลยนะเพื่อนความคิดเห็นนี้บอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมักจะอยู่ในอันดับท็อปของวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนเสมออยู่แล้วความคิดเห็นนี้บอกว่าโดยทั่วไปแล้วทีมชาติไทยจะครองความเป็นเจ้าแห่งอาเซียนไปอีกยาวนานความคิดเห็นนี้เข้ามาถามว่ายาวนานนี่หมายถึงตลอดกาลเลยใช่ไหมพร้อมสติกเกอร์หัวเราะความคิดเห็นต่อมาบอกว่าคงกลัวว่าเวียดนามจะแย่งชิงบัลลังก์มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบว่าจะแย่งได้ตอนปีไหนไม่เห็นพูดเลยความคิดเห็นต่อมา ยิ่งแข่งขันหลายรายการมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งเล่นดีมากขึ้นเท่านั้น นิ่งและเล่นเข้ากันได้ดีมาก ความคิดเห็นนี้บอกว่ารอชม ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าชุดที่แข็งแกร่งที่สุดประกอบด้วยชัชชุออน อัชราพร พรพันธ์ พิมพิชยา และทัดดาว ความคิดเห็นนี้บอกว่าสุดยอดเลยไทยแลนด์ ความคิดเห็นนี้บอกว่าพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ พวกเขามีโค้ชที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเวียดนามได้เหรียญเงินอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าถ้าหากต้องการเป็นแชมป์ก็ต้องเอาชนะให้ได้ทุกทีม จงอย่าไปรอคอยความหวังจากคนอื่นเลย ถามตัวเองดีกว่า ความคิดเห็นนี้บอกว่าส่วนเวียดนามยังคงไปแข่งขันเพื่อป้องกันเหรียญเงินอย่างต่อเนื่อง มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่าจะให้ตั้งเป้าหมายอื่นได้ยังไงล่ะ ทีมไทยโคตรแข็งแกร่งเลย พวกเขาสู้กับทีมเซอร์เบียได้อย่างสูสี แพ้ไปแค่ 2-3 เซตเอง และเจ้าของความคิดเห็นออกมาตอบว่า ฉันไม่รู้นะว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง แต่การยืนนิ่งเฉยก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ควรพูดว่าพวกเราต้องพยายามอย่างเต็มที่ ไม่ใช่พูดว่าพวกเราจะป้องกันเหรียญนั้นเหรียญนี้ ถ้าหากคิดแบบนั้นเวียดนามก็คงจะไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าพยายามป้องกันเหรียญเงินแหละถูกต้องแล้ว ยังมีอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ส่วนไทยถือว่ามีคลาสมาก แต่ยังนำชุดที่แข็งแกร่งที่สุดมาแข่งขันเสมอ ถ้าหากมีโอกาสก็หวังว่าจะทำตามเป้าหมายให้สำเร็จ แต่ถ้าตั้งเป้าหมายแล้วมันทำไม่สำเร็จ แล้วก็ไล่คนนั้นคนนี้ออก เวียดนามจะแข่งขันไปเพื่ออะไร คุณต้องรู้ถึงความแข็งแกร่งของตัวเอง ถ้าหากพูดถึงการพัฒนาวอลเลย์บอลเวียดนามถือว่ายังไม่พัฒนา พยายามเข้าชิงกับไทยให้ได้ แพ้ให้น้อยที่สุดแล้วค่อยไปหวังเหรียญทอง มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่า มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ฉันไม่อยากจะเถียงด้วยแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าทีมชาติไทยนำทีมชุดหนึ่งมาแข่งขันตลอดอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยืนยันว่าจะไม่ปล่อยเหรียญทอง ให้ตกเป็นของผู้อื่น ความคิดเห็นนี้บอกว่ารายการชิงแชมป์โลก ทีมไทยเล่นดีเฉพาะช่วงแรกๆ พอยิ่งเล่นก็ยิ่งอ่อนแอลง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าส่งตัวหลักมาครึ่งทีมก็ยังได้เลย แต่ฉันรู้สึกกังวลเกี่ยวกับทัดดาว มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่า คุณกังวลว่าผู้เล่นบอลเร็วของไทยจะได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นนี้บอกว่าพวกเขาดูแลนักกีฬาให้แข็งแกร่งอยู่เสมอ ถ้าหากเป็นเวียดนามคงจะแย่แน่ๆ เพราะว่าพวกเราไม่มีทีมชุด2อีกต่อไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเข้ามาตอบว่าก็ไปเห็นน่าแปลกใจอะไร ความคิดเห็นนี้บอกว่ามีความโลภมาก มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่า ถึงจะโลภมากก็คงจะไม่เท่ากับทีมที่ป้องกันเหรียญเงินหรอก ส่วนความคิดเห็นนี้บอกว่าส่งทีมชุด U23 มาก็เพียงพอที่จะสู้กับทีมที่เหลือแล้ว มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่า U23 เมื่อก่อนยังเคยแพ้ให้กับ U23 ของเวียดนามเลย ถ้าหากส่ง U23 มาก็คงจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน อาจจะไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ ความคิดเห็นนี้เข้ามาตอบว่า ก่อนหน้านี้ U23 ของไทยก็เคยเอาชนะพวกเรามาแล้ว ในนัดชิงชนะเลิศรายการ VTV ครับแต่มันคงจะเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะส่งทีมชุด U23 มาเข้าร่วมการแข่งขัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเหรียญทองซีเกมส์เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งสำหรับประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมาเหรียญทองเป็นของคุณแล้วไทยแลนด์ ส่วนงานของพวกเราคือพยายามป้องกันเหรียญเงิน มันค่อนข้างยากที่จะคว้าเหรียญทอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ